กำลังจะออกปากด่า คือ ผมด่าตัวเองว่า ด่าตัวเองอยู่ว่าเสียงมันอยู่ไหนที่ไหนได้ ผมเสียบผิดนี่ผมไม่เสียบเอาไอ้ตัวโรสมันต้องเสียบเข้ากับตัวนี้ นี่ลามอนิก เฮ้ยกำลังจะออกปากด่าว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนี้มีปัญหาจังเลยนะอุปจรเนี่ยโอเค ก็ภารกิจวันนี้ครับ ภารกิจนะไม่ใช่ภารกิจนะ เราจะพาเพื่อนเจื้อนทั้งหมด ไปดู ด้วย ประแส ไปได้ยินด้วยประเสียนอย่าลืมโฟกัสจุดนี้ มาหลังๆมาพอดีว่าผมไม่ได้เน้นย้ำเรื่องประเสียนประแสเท่าไหร่มาเลยทำให้เพื่อนเจื้อนอ่ะหลอยไปเป็นกลับไปเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนึกออกปะ เพราะฉะนั้นมนุษย์ครสอย่างเรา วันนี้ประเสียนประแสเรื่องอะไรเรื่อง ผลลัพธ์ของแจ่วฮอนเราไปดูกันเลยครับว่ามันคืออะไรไปดูครับ เราต้องผจญภัยไป ถามว่าเราจะสอนหน้าหรือว่าสองทางครับเพราะว่าเดินทางไกลมาก ทันเพิ่งเริ่มเพิ่งเซตระบบได้ ถามว่าฟีเตอร์ฟีสตรีท you จะดูหน้า I หรือว่า you จะ ดูถนนเอาไง ให้ฟีสตรีทเลือด โอ้ยเวรการลืมแคท เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนว่าเจนนิสใช่ไหมถ้าใช่เจนนิสจะตอบถ้าไม่ใช่เจนนิสจะไม่ตอบแป๊บหนึ่งเปลี่ยน